ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ
ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้
ป้าชื่อกมลวันค่ะ
คุณป้ากมลวรรณนะคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
ค่ะ อยู่จังหวัดสระบุรีค่ะ
สระบุรีเนาะ มีอาชีพอะไรคะ
สามีรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ แต่พอมารู้จักกับดีบูนก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่าไม่อยากไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะจะจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะ ก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
หายหมดค่ะ
หายหมด แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากนะคะ ก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพง
ค่ะ
ราคาแค่นี้ แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ
มันมันมันคุ้มจริง
อืม
ๆ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆ
ค่ะ
เลย